สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดร้านชาบูชื่อดังแจ้งหลังลูกค้าพบหนองสันคอหมูออกแถลงการปิดทุกสาขาหนึ่งวัน ร้านชาบูชื่อดังเพนกวินอิชาบูแจ้งแล้วลูกค้าพบหนองสันคอหมูออกแถลงการปิดทุกสาขาหนึ่งวันเพื่อทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกชิ้นวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามร้านเพนกวินอีทชาบูออกแถลงการผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ปิดทุกสาขาเป็นเวลาหนึ่งวันโดยระบุข้อความจากกรณีที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์เรื่องราวความผิดปกติของเนื้อหมูที่พบจากทางร้านเพนกวินอิทชาบูสาขาเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนั้นได้มีการแจ้งมาทาง Messenger ของทางเพจในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแปดนาทีของวันเดียวกันทันทีที่บริษัททราบเรื่องได้ทำการติดต่อลูกค้ากลับทางโทรศัพท์ในวันที่สองธันวาคมหกสามจากทางหัวหน้าเชฟใหญ่ของทางบริษัทเพื่อแสดงการขอโทษและรับฟังปัญหาที่ลูกค้าแจ้งมาอย่างจริงใจพร้อมทั้งแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวโดยได้มีการแจ้งให้ลูกค้าเข้าตรวจเช็คร่างกายกับทางโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบอาการผิดปกติต่างๆโดยทางบริษัทยินดีรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดและได้มีการโทรติดตามอาการกับทางลูกค้าในวันที่สามธันวาคมหกสามและทีมงานได้ติดตามเพื่อขอรับใบเสร็จการรักษาจากทางลูกค้าในวันที่สี่ธันวาคมหกสามทาง Messenger ส่วนตัวและเพื่อความสบายใจสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามารับประทานที่ร้านเพนกวินทางบริษัทได้ทำการยกเลิกเนื้อหมูสันคอล็อตดังกล่าวในทุกสาขาตั้งแต่วันที่มีการทราบถึงปัญหาและตีกลับคืนไปทางซัพพลายเออร์เพื่อให้ตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งสั่งให้มีการตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบทั้งหมดของทางร้านในทุกสาขาและมีการประสานในการติดต่อหานักวิชาการในการตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นในกรณีที่มีการเรียกพนักงานมาสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้นเบื้องต้นทางร้านกลับให้ข้อมูลที่ผิดพลาดทั้งนี้ทางบริษัทได้ส่งทีมจากส่วนกลางเข้าไปอบรมตักเตือนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นรวมทั้งได้ให้ความรู้แก่พนักงานถึงเรื่องวัตถุดิบพร้อมกำชับเรื่องมาตรฐานการควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบก่อนเสิร์ฟถึงมือลูกค้าให้มีคุณภาพดีที่สุดเพื่อที่จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกบริษัทและทีมงานเพนกวินทุกคนรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากซึ่งทางเรายึดถึงการพัฒนามาตรฐานในทุกๆด้านให้ดียิ่งขึ้นมาตลอดหกปี เหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นความผิดพลาดของทางบริษัทและทีมงานเพนกวินที่ไม่สามารถอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจอย่างชัดเจนได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั้งนี้เพื่อให้ลูกค้าทุกคนเกิดความสบายใจและเพื่อความกระจ่างบริษัทได้ทำการประสานนักวิชาการด้านปศุสัตว์เพื่อทำการวิเคราะห์ตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นโดยบริษัทคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาไม่เกินสามวันและจะมีการรายงานผลทันทีหลังจากทางบริษัทได้รับคำอธิบายจากทางนักวิชาการด้านปศุสัตว์เรียบร้อยแล้วทางบริษัทจะทำการปิดร้านทุกสาขาเป็นเวลาหนึ่งวัน เจ็ดธันวาคม หกสาม เพื่อทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกชิ้นที่มีการสัมผัสต่อตัววัตถุดิบอย่างละเอียดหากพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของบริษัทบริษัทยินดีในการรับผิดชอบความเสียหายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกค้าทุกๆคนเบื้องต้นบริษัทอยากให้ลูกค้ามั่นใจเนื้อสัตว์ที่บริษัทนำมาจำหน่ายในทุกสาขาจากทางผู้จำหน่ายได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ว่าเป็นฟาร์มสุกรที่ปลอดสารเร่งเนื้อแดงและมีการผ่านการตรวจด้านโรคติดต่ออันตรายโดยมีเอกสารรับรองอย่างถูกต้องและเพื่อป้องกันปัญหาในลักษณะเดียวกันอีกในอนาคตบริษัทจะมีมาตรการตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบจากผู้จำหน่ายที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งจะมีการเพิ่มการฝึกอบรมพนักงานเรื่องมาตรฐานอาหารและการควบคุมคุณภาพอาหารก่อนถึงมือลูกค้าอย่างเข้มงวดทางบริษัทผู้บริหารและทีมงานทุกคนขอแสดงความเสียใจจากใจจริงในเหตุการณ์ครั้งนี้ต่อทางคุณใหม่ๆอาริยาและลูกค้าทุกคนที่ได้รับทราบเรื่องซึ่งตลอดระยะเวลาที่เปิดร้านมามาตรฐานด้านคุณภาพอาหารความสะอาดของอาหารเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาเป็นอันดับแรกและพยายามพัฒนาอยู่เสมอบทเรียนครั้งสำคัญในครั้งนี้สำหรับทีมงานเพนกวินทุกคนทางเราขอน้อมรับจากใจจริงเพื่อนำไปยกระดับมาตรฐานการทำงานและคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นเพื่อให้สมกับที่ลูกค้าทุกคนให้ความไว้วางใจเราและให้โอกาสทางบริษัทตลอดมาขอบคุณจากใจจริงผู้บริหารและพนักงานร้านเพนกวินอีทชาบูท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ